สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเองครับ ต้องที่นี่เลยครับ Double P Shop บริการรับเติมเกมนะ ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนครับร้านนี้ครับ ก็จะเปิดบริการ สิบ โมงถึงตีหนึ่งนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม FC Mobile ที่เราเล่นประจำกันอยู่แล้ว หรือว่าเกมโทรศัพท์มือถือต่างๆนะ มีมากมายหลายเกมครับ สามารถทักสอบถามได้เลยครับที่เพจ Double P Shop นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทางเพจก็สามารถ add Line ไปที่ แอด ดับเบิล พี ตามนี้ได้เลยนะครับ แอด Line แอด ดับเบิล พี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ จัดไปครับ Double P อ่ะสวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ NODRIGUEZ ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Khvicha Kvaratskhelia ครับ สัปดาห์สุดท้ายของกิจฟุตติเวิร์ดครับ ก่อนที่กิจกรรมหน้ากิจกอเลียสนะ น่าจะ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วครับ อ่ะ เรามาดูอ่า stat ของ Khvicha คร่าวๆครับ ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ ขนาด สอง เท้าซ้าย ห้า ขวา ห้า ครับ หนัก เจ็ดสิบ ครับ เล่นในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู แอล เอ็ม เอส ที ครับ เม็ดส้มตำแหน่ง โอเวอร์ไม่ลดนะ พลังงานจะเป็น สี่ ดาวครับ skill move เป็น ห้า ดาว สามารถ Electrico ได้ครับ ส่วน stat ข้างในครับ นี่ครับ ดู speed ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปลาย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะ จบสกอร์ สองร้อย นี่อาจจะเป็นอัพยิงนะครับ เพราะว่าผมว่าเรื่องความคล่องตัวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ใส่จากการจบสกอร์ไปเลยครับ นี่ครับ สองร้อยบวกสิบแปด โอ้โห สองร้อยยี่ บวกบวกเลยครับ พลังการยิงมีครับ ยิงไกลได้ครับ แล้วก็เรื่องของเนี่ย การเลี้ยงบอลมันนะ การเลี้ยงลูกควบคุมบอลว่องไว อันนี้คล่องอยู่แล้ว ผมเลยไม่ได้อัพเลี้ยงนะ เลยไปอัพยิงแทนครับ ความแข็งแกร่งก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยบวกลบแล้วครับ การส่งบอลก็ดีครับ แล้วเรื่องของอ่า skill แฝงครับ มียิงไกลนี่ยิงไกลได้ ยิงปั่นได้ ตัวนี้จะเด่นเรื่องของการ power shot ก็ทำได้ สองเท้าด้วย ยิงปั่นก็คมครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องครับ แทบจะไร้ข้อบกพร่องเลยนะ แต่มีข้อหนึ่งคือเรื่องของการสับ สับขาล้อลบออก คือสับพุ่งที่เราเรียกกันนะ อาจจะเลยส่วนสัดส่วนส่วนสูง meta มานิดนึง แต่ผมบอกก่อนนะ ตัวนี้คือสับได้นะครับ ไม่ใช่ว่าสับไม่ได้เลยครับ สับได้ แต่อาจจะไม่พุ่งเหมือนที่เราสับ คือพวกเปเล่ พวกวินิซิอุสที่เราเห็นกันสับแบบไป สับแล้วไปเลย แต่ว่าตัวนี้สับได้ แต่อาจจะไม่ได้พุ่งขนาดนั้น แต่สับได้ ตัวนี้สับได้ อีลาสได้ครับ แค่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนวินิ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในสนามครับ ตัวนี้ ถือว่าครบเครื่องอยู่พอสมควรครับ แทบจะไร้ที่ติเลยนะ ก็ว่าได้ครับ ถ้ามันสับแบบ ถ้าส่วนสูงมันสักร้อยแปดสิบเนี่ย ผมว่าปี๊ดปาร์ตแน่นอนสำหรับการสับ แต่อีลาสเนี่ย อีลาสพุ่งอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูสนามครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์สำหรับ เอส ที แอล ดับเบิลยู ริมเส้นฝั่งซ้ายแน่นอนครับ จัดไปครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่าตัวนี้โหดแค่ไหนครับ แต่หลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย แม่ง สับไม่ดีว่ะ แต่มันไม่ มันก็ไม่ถึงกับไม่ดีนะ ผมมองว่ามันทำได้ครับ แต่ผมจะทำให้ดูกับเรื่องของการสับครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยครับ ทำได้แน่นอนครับ แต่ถ้าอีลาสเนี่ยหายห่วงเลยใครใครอีลาติโก้เป็นนี่คือปี๊ดปาร์ตแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันตรงนี้ Khvicha Kvaratskhelia ครับ ความคล่องตัวการจบสกอร์นี่คมจัดจัดครับซ้ายห้าขวาห้า power shot ได้ปั่นได้ เรื่องอนาล็อกนี่หายห่วงกับการทำทงทำทางก็ถือว่าดีนะ ด้วย work rate ด้วยแล้วก็ตำแหน่งที่เล่นด้วย แอล ดับเบิลยู หรือว่ายืน เอส ที ก็ได้ครับ ว่า จริงๆก็เก่งนะ ถือว่าเก่งเลยครับ เล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเก่งพอสมควรเลยครับ อืม เอาละครับเดี๋ยวเราดูครับ ตรงนี้ครับ Khvicha ไหลมาที่โยนคราฟ โยนครับยังดึงอยู่แล้วไหลมาตรงที่คันโตน่าแล้วถึง Khvicha พลิกอนาล็อกมาแล้วตรงนี้ยังได้บอลอยู่ แล้ว Khvicha ครึ่งอนาล็อกเลนมาหนึ่งแล้ว แล้ว Khvicha นี่ครับอีลาสายแบบนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับ Khvicha Kvaratskhelia ครับดูครับ อีลาสแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ แบบนี้ความคล่องตัวแล้วก็ห้าดาวของเขากับ skill move ครับ แล้วสุดท้ายแล้วครับ ใครที่ยังตัดสินใจไม่รู้จะแลกอะไรนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ ผมมองว่ากุลิตครับ ตัวที่สองคือโยนครับครับ ส่วนตัวที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดก็แล้วแต่เรานะอ่ะดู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 หูดูครับหูอีลาทีหายเลยครับ แต่ถ้าแต้มเหลือแลกมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกุลิตครับคิรินี่เนสตา ตัวนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับมาเป็นสำรองครับ ในอนาคตที่ร้อยสิบห้ามาแล้ว ผมว่าตัวนี้ลงมาสำรองครึ่งหลังก็ ถือว่าน่าสนใจครับ เดี๋ยวดูจังหวะเหลี่ยมทำเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมว่ามันก็สับได้นะ แต่แค่แบบเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สับแล้วแบบสุดแบบพวกที่เราเล่นเปเล่พาร์ทอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ในเหลี่ยมที่สับได้ครับไม่ไม่ไม่ได้แบบอู้ทำไม่ได้เลยแล้วอืดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอีลาสมาแล้วครับตรงนี้ครับ ไม่ดีครับ ไม่ได้เหมือนแบบพวกเอ่อ ไอตัวสูงแบบพวกแบบบัตเทนหรือว่า ไอคันโตน่าอย่างเงี้ยสับเนี่ยไม่ได้แล้วคันโตน่าอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ Khvicha เนี่ยสับได้คันโตน่าใครบางคนเล็งคันโตน่าผมว่าเล่นยากไป ผมไม่แนะนำแล้วกันสำหรับคันโตน่าแล้วกันเพราะว่าด้วย speed หรือว่าถึงว่าจะอีลาสได้ก็ตามแต่นะ พออีลาสไปอาจจะมีความเร็วตรงจังหวะออกตัว แต่ว่าพอเรื่องแบบวิ่งไปยาวๆแบบปลายอะปลายมันยิ่งวิ่งยิ่ง drop ครับ speed ไม่ได้เลยคันโตน่าแต่ใครจะเล่นก็เล่นได้นะแต่เล่นยากหน่อย เน้นเป็นศูนย์หน้า ศูนย์หน้าพักบอลพลิกยิงเลยครับอาจจะเอามาวิ่งสวนกลับอย่างเงี้ยอาจจะไม่ work ครับแต่ว่า Khvicha เนี่ย work แน่นอนครับสำหรับเกมเคาน์เตอร์ ไม่ว่าจะเป็นอีลาสหรือสับครับเดี๋ยวเราดูกันแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ครับ Khvicha ก็ถือว่าเฟี้ยวจะจัด ยิงไปสองแล้วครับครึ่งแรกครับสำหรับ Khvicha Kvaratskhelia ครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบ
So the second half
พอสับไม่ได้แล้วก็ไม่น่าเล่นนะแต่ถึงผมมองว่าน่าเล่นนะ สับได้แต่อาจจะไม่ได้ดีแต่ว่าไปทางอีลาสได้ความคล่องตัวจบสกอร์ถือว่าสวยอยู่นะเดี๋ยวดูครับตรงนี้มาแล้วครับคาโตน่าไหลมาที่คาวิชาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ power shot อย่างที่บอกครับนี่ครับ
Oh, what a game he's
อีลาส power shot เข้าแน่นอนครับซ้ายห้าขวาห้าครับ ดูครับนี่อีลาสเร็วจัดๆเลยครับดูครับ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่ขวาใส่สายตรงนี้ครับโอ้โห แหวกอากาศไปเลยครับ คาวิชา
So the action continues with P S G very much in charge of proceedings.
ตรงนี้ไปอีกแล้วครับ ฟานเพอร์ซี่ ไหลมาที่ซีดานจะพลิกก็ไม่ดีนะครับโดนย้อนอีกแล้วแล้วที่คาวิชาเล่นแบบนี้คาโตน่าหลุดมาแบบนี้แล้วจะเปลี่ยนตัวแล้วเอายกเลิก
Zinedine Zidane.
cancel แล้วยิงเรียบร้อย
Oh, great hands, and it stays level.
เอ้า
Yeah, had that gone in, it was probably game over.
เมื่อกี้ผมคิดว่าเรียบแล้วครับผมเลยรีบ cancel เมื่อกี้ เอ ไอ มันเปลี่ยนคาวิชาผมออกครับผมเลยลืมตั้งค่าครับต้องเปลี่ยน cancel ออกครับแต่ว่า คาโตน่ายิงซ้ายไม่เข้าครับเมื่อกี้นึกว่าแบบ
P S G recovering
เข้าไปแล้วก็แบบรีบรีบแบบยกเลิก cancel เปลี่ยนการเปลี่ยนตัวครับโอ้โหคันโตน่าไหวปะวะซ้ายโอ้โห
Ruud Gullit.
นี่นะครับนี่มันมันจะเปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวผม
Rivaldo.
cancel ก่อน ก็คือแบบ
Rivaldo.
เหมือนมันแอบปรับซ้ายปะ ตั้งแต่เปเล่ชนคานบ่อยแล้วนี่ซ้ายสี่คันโตน่าก็นี่แล้วอีลาสไปแล้วครับไปแล้วครับเปเล่เอ้ยคาวิชาแต่ว่าเหมือนแรงจะหมดแล้วครับ
And a free kick.
ก็อย่างที่เราเห็นครับ stamina สี่ดาวครับถ้าคิดเป็นเลขถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดสิบเจ็ดหน่วยนะ ก็อาจจะหมดเร็วครับเจ็ดสิบแล้วนี่ผมปั้นด้วยนะแล้วคาวิชาอีลาสมาแบบเดิมครับนี่ครับอีลาสแล้ว power shot แบบนี้ก็หายเหมือนเดิมครับ นี่ก็พยายาม cancel ไว้ก็ลืมตั้งค่าครับว่าห้ามเปลี่ยนครับโอ้โหนี่ครับ
Excellent back heel this is to set up.
อีลาสมาเหลี่ยมนี้คือตัวที่ถนัดท้าห้านะถ้าได้เหลี่ยมแบบนี้ยิงไปเสาไกล power shot เสาไกลโอกาสเข้าเยอะนะ
Brilliant strike.
ก็เป็นอีกหนึ่งลูกที่
So the lead now four nil as the game restarts.
คนคาดไม่ถึงครับเพราะว่าแบบ น้อยคนนะผมว่าที่ยิง power shot แบบบ่อยๆอ่ะก็คือถ้าเจอแรงสูงๆเข้าบอลเร็วครับถ้ามีจังหวะเหลี่ยมเพราะว่าดูดูครับแล้วต่อไข่แบบนี้แล้วไปแล้วเหนื่อยแล้วแต่ว่า speed ยังมีคาวิชาแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับต่อไข่ก็มาต่อไข่ก็มี
An absolutely
เล่นไปเล่นมาเก่งครับตัวนี้ครับเก่งเฉยครับ
them in this kind of
สำหรับคาวิชาโอออกเลยครับอ่ะ
Just look at the
ก็เดี๋ยวเรา ประมาณนี้สำหรับคาวิชาเดี๋ยวเราดูไฮไลท์
He just goes
สกอร์นิดหน่อยแล้วกันสำหรับคาวิชาครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวผมจะหาจังหวะวิ่งมาให้ครับ เดี๋ยวดูดูลูกตรงนี้ครับคาวิชา fake shot แล้วก็ปัดจอ เดี๋ยวดูช็อตนี้ครับคาวิชานี่ครับสับให้ดูเลยครับนี่ครับดูสับครับมันสับได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ครับไปแล้วก็คาวิชา เห็นปะจังหวะสับทำได้นะ แต่แค่จะ drop ลงมาจากพวกเปเล่นิดหน่อยครับแต่ว่าสับได้ไม่มีปัญหาแล้วนี่ลูก basic ครับ lane change ปั่นครับคมๆครับเดี๋ยวนี่เขี่ยครับเราวิ่งให้ดูครับลักไก่สูตรเตี๋ยวเหนียวสองห่อบาย NODRIGUEZ ยังทำได้เสมอครับลักไก่มาเวล <laughs> แต่นี้ตรงนี้พลิกมา Khvicha ตรงนี้แล้วโอ้โหดูความผิวยังไม่ยิงครับแล้วเข้าซ้ายก็ไม่มีปัญหาครับมันซ้ายห้าขวาห้ากดเต็มหลอดได้เลยครับ เดี๋ยวดูช็อตนี้เขี่ยแล้ววิ่งให้ดูเลยครับ Khvicha อีลาสไปแล้วครับ Khvicha โอ้โหดูความเร็ว Khvicha Khvicha ยังไปอยู่ Khvicha Kvaratskhelia ไปแล้วครับ Khvicha แบบนี้ Khvicha สุดเส้นแล้วดึงเข้าซ้ายมาแล้ว Khvicha อีลาติไก่มาแล้วก็เข้าซ้ายแล้วเลนแบบนี้โอ้โห Khvicha จัดไป